ายในดำมีไฟสีน้ำเงินด้วยนะจ๊ะเลขป้ายทะเบียนสวยๆ CRV 2.4S นะครับ ปี 2020 ขอปล่อยที่ 698,000 บาท นี่เลยตัวรถภายนอกสีขาวสวยๆ แบบนี้รอยขีดข่วนเล็กน้อยจริงๆ กับสภาพการใช้งานนะ แล้วก็ด้านล่างมาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ นี่เลยด้านหน้าตัวรถแบบนี้ ล้อแม็กก็แบบนี้นะฮะ นี่เลยล้อแม็กน่าจะไม่ใช่ล้อเดิมนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะได้ยางปี 2021 นะฮะ R18 นั่นเองนะครับ ภาพเยี่ยมเลยดูดิเบาะภายในนะฮะสำหรับฝั่งผู้โดยสารด้านหน้านะฮะแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายกันเลยดีกว่า ฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะสำหรับตัว CRV 2.4S คันนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็ขอลื้อหน่อยแล้วกันนะ ลื้อมานี่เลยยางอะไหล่ใหญ่มากนะฮะอย่างนี้เลยลงมา เบาะคนขับนี่เบาะคนขับ 129,137 กิโลเมตรฮะใครอยากได้นะฮะบอกว่ามาจากคลิปที่ Top 10 รีวิว